อุ้ยเริ่มเกมมาแล้วนะขั้นแรกก็จะให้เรา อันนี้คือผมไปซื้อป้อมปืนมาก่อนนะ ไปทดลองเข้ามาในแมปสักแป๊บหนึ่งเขาให้ระวังตรงนี้ หมุนต้องหมุนไหมเราสู้เลยโอ้ยแค่เราต่อยก็ตายแล้ว เสียงเพลงโคตรชิลอ่ะ แต่มีดเฮ้ยรับสิทธิ์อะไรอ่ะอุ้ยเดี๋ยวมีของให้เราให้เรารับไหมแม่งเริ่มไม่ไหวแล้วอ่ะโอ้ยเดินเล่นเฮ้ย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 อันนี้คืออะไรกล่องดวงใจโอ้โหไปซื้อของดีกว่าของอาวุธเปิดโอ้โหดูเสียตังค์อีกแล้วทำไมมันเป็นบั๊กฟาดไม่หยุดเลยอ่ะลองทำอีกดิไม่เอาไม่เอาเอ้าไอ้เหี้ย <coughs> รอบนี้แม่งไม่ติดบั๊กละอืมแล้วก็กดวางเลยแค่นี้ผมคิดว่าเราน่าจะไปแบบถึงเว็บที่ยี่สิบห้าเลยนะอ๋อมันไม่เหยียบเลยอ่ะเอ้าตายแล้วแค่นี้ผมคิดว่าเราน่าจะไปแบบถึงเว็บที่ยี่สิบห้าเลยนะบล็อกอะบล็อกอยู่ไหนโอ้บล็อกหาย เฮ้ยมันมีการเร่งคูณสองด้วยเหรอโอ้ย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 ก็ อืมวางไว้ตรงนี้กัน กล่องดวงใจ no แม่นะกล่องดวงใจ บล็อกหินน่าจะแข่งกับบล็อกไม้นะ ดูยิงก่อนเป็นไงโอ้โห โอ้โหโอ้โหเยอะจัดเยอะจัดเยอะจัดอย่าโอ้ กล่องดวงใจอย่าเพิ่งแตก อ้า ตาย ตายอีกแล้ว ของฟรีโอ้โห นี่ได้รับของฟรี ตัวตัวตรงกลางไว้วางไว้ตรงนี้ แล้วก็เอาริมเส้น วางไว้ตรงนี้ ป้อม ตายเหี้ยเอ๊ะเมื่อกี้มัน โอ้โห ป้อมปืน ราคาเท่าไหร่ไปดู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 พันห้าโอ้ flamethrower มันเป็นปืนไฟนั่นนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเยอะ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 แล้วเยอะแล้วออกไปแล้วไปหมดแล้วไปหมดแล้วไปเรียบร้อยกล่องดวงใจยัง โอเคนะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าแบบเวลาอัดมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะความจริงอยากอัดให้แบบเยอะๆอยู่ นี่ครับ เดี๋ยวจากลาไปด้วยแบบ ฐานแบบ สุดหล่อเท่นะ ไปไปแล้วครับบาย